มาดูพี่เขาเบิ้ลเสียงให้หน่อย อืด แรงเกิน ดูท่อแกดิ อย่างเท่อะ <laughs> ตัดทุกคัน อยู่นี่ตัดทุกคันดูดูท่อเท่ๆ โอ้ทำไมรถคันนี้มันแรงจังครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวต้องตามไปดูหน่อยแล้วเนี่ยพอดีผมมาธุระเนี่ย เดี๋ยวต้องตามไปดูคันนี้หน่อยว่ารถใคร รถมาจากไหนนะฮะโอ้ผมว่า แรงได้ใจจริงๆฮะคันนี้ เป็นล็อกกี้นะล็อกกี้กระบะเปลือย พอดีผมวิ่งตามตูดอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไปจะวิ่งวิ่งไปลานไหนนะ เนี่ยผมจะตามไปถ่ายคันนี้แหละวันนี้นะ โอ้ ดูกระบะนะฮะโลบาส้มๆอย่างนี้ เขาบอกว่าเด็ดว่างั้นใช่เหรอต้องตามไปดูหน่อยแล้ว ขนาดผมนั่งอยู่ในรถเสียงแสบหูเลยนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้วิ่งใกล้นะฮะแต่ผมใช้เลนส์ซูมเอา ระยะห่างจากรถผมก็ประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรฮะ อ่าเดี๋ยวผมขอตามพี่เขาไปก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ลานเลยฮะเจอตัวแล้วฮะโอ้โห ผมตามมา เกือบเกือบ กี่กิโลวะเนี่ยตั้งแต่ห้วยพึ่งจนมาถึงสามชัยเนี่ย เนี่ยฮะ โอ้โหวิ่งยังกับพายุ ดูฮะดูดูคอดิต่อคอยาวมากเลยอะ ผ่าลูกด้วย สวัสดีครับ นี่ฮะโอ้โหตัวแรง เจอแล้วฮะไม่รู้ทีมงานไหนเดี๋ยวต้องดูป้ายทะเบียนก่อน โอ้โห ฉะเชิงเทรา พี่ขับคันนี้เหรอ อ๋อคันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
ไม่รวมแมปอะ
ไม่รวมแมปถ้าแมปล่ะ
เห็นลูกพี่เขาบอกว่าห้าร้อยยี่อ่ะ
ห้าร้อยยี่แมปแล้วใช่ไหมนี่ แมปแล้ว <laughs> ที่วิ่งที่วิ่งมาเท่าไหร่ทำไม
ไม่มันขึ้นแค่แปดสิบเก้าสิบเนี่ย
เหรอโอ้โห
แต่ในในในโทรศัพท์ลูกพี่เขาขึ้นน้อยกว่านี้อีกนะ
เหรอ
ใช่
ผมวิ่งเป็นร้อยยังตามไม่ทันเลย
เป็นร้อยเลยเหรอ
เออ <laughs> สิบล้อวิ่งเป็นร้อยพี่น้องดูผมเอาดีแม็กวิ่งตามอ่ะ แกวิ่งอย่างกับพายุเนี่ยโอ้โหหล่อมากฮะอันนี้ล็อกกี้ นี่ได้เจอแล้วฮะนี่ทีมงานฉะเชิงเซา มันจะพูดติดลิ้นกระดกลิ้นไม่ทันฮะ คนอีสานมาพูดไทยเนี่ยพูดพูดคำนี้เนี่ยพูดยากฮะ โอ้โห เรเดียน เรเดียนเฉพาะลูกนะฮะนี่ นี่มันเทอร์โบหรืออะไรฮะเนี่ย อ๋อลูกใหญ่มาก
เครื่องล้นมาข้างหลัง
เหรอ เครื่องล้นเลยเหรอ
ล้นมาข้างหลัง
ดูฮะตีกล่อง ตีกล่องตีกล่องใส่ฝาเครื่องนะเนี่ย เนี่ยมันล้นมาข้างหลังดูดิ จะเห็นหรือเปล่า นู่นฮะ โอ้ไม่เห็นมันโฟกัสไม่ได้ อ๋อกองลูกใหญ่มาก กี่นิ้วเนี่ย กองกี่นิ้วพี่นี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สิบสองหรือเปล่า
เขาแปลงเอา
โอ้โห พอๆกันกับกับกองรถตัดเลยอ่ะ ป๊าดสมมติว่าเครื่องเดิมที่แท้สายหมกนี่ นี่ฮะโซเฟอร์ ผมตามมาตั้งแต่ห้วยพึ่งแล้วเนี่ยผมว่าอู้รถไขรถไขผมเลยตามมาดูฮะ ผมต้องถ่ายให้ได้วันนี้ผมตามมาเจอแล้วฮะ ใช้เวลาวิ่งประมาณชั่วโมงนึงอะมาเนี่ย ก็เกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลได้ไหมพี่จากห้วยพึ่งมา
จะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าจากจากสูงเนินไปมัน
อ๋อ
กิโลเป็นโรงงานห้าสิบ ห้าสิบหกสิบโล
อันนี้เป็น มาจากฉะเชิงเทราจริงๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
มามาวิ่งกาฬสินธุ์นี่นะ
แล้ววิ่งกาฬสินธุ์
มาทุกปีเหรอพี่
ผมเพิ่งมาปีนี้ปีแรกครับแต่ว่าลานนี้เขามากันทุกปี
เหรอ อ๋ออันนี้คือมาเปิดลานเหรอหรือไง
ไอ้ลูกพี่เขามารับจ้างวิ่ง
อ๋อรับจ้าง
ลานผมอยู่หนองยะไซนะ
โอ้ แสดงว่ามาวิ่งนี้นานแล้วใช่ไหมนี่ เพิ่งจะรู้นะครับนี่โอ้โหมาจากฉะเชิงเทรา มากันกี่คันครับ
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
ประมาณ สี่สิบห้าสิบคันแล้วมั้ง
ทีมงานเดียวกันไหมกับชลบุรี
ทีมงานเดียวกันครับเล่นที่เดียวกันใช่
เหรอ ไอ้ล็อกกี้กระบะสีฟ้าๆน่ะ
ใช่ครับ
คันที่ผมเคยถ่ายนะ
มา นั่นแหละ
โอ้คันนั้นโคตรแรงเลยขึ้น
วิ่งร่วมร่วมกัน
ขึ้นเข้าโค้งจอมทองไม่เปลี่ยนเกียร์เลยคันนั้นน่ะแรงมากเครื่องเท่าไหร่ฮะคันนั้นน่ะ
กระบะฟ้าหัวฟ้าเหรอ
กระบะฟ้าหัวฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เขาว่าเครื่องคันนั้นเครื่องสี่ร้อยเหรอ
สีกระบะสีแบบนี้นะ
มันจะเข้มกว่านี้นิดนึง
มันเป็นกระบะเหล็กใช่ไหม
แต่รู้จักกันอยู่ผมผมมี TikTok แกอยู่เจ้าของรถคนขับอ่ะแล้วมีเฟซกันอยู่เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าทีมงานเดียวกันก็เลยถามดู มันมันขึ้นป้ายว่าชลบุรีอ่ะ
รถชลบุรีครับ
ทีมงานเดียวกันใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเท่มากเลยฮะ นี่ได้เจอตัวจริงแล้วฮะ <laughs> เขาบอกว่ากระบะอะไรกระบะก้างเหรอ <laughs> กระบะก้างนี่นี่นี่คันนี้แหละผมเจออยู่ใน TikTok อยู่ใช่คันเดียวกันหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ โอ้
ลูกมันอยู่ในสองเคนี่คันนี้เอาลูกสองเคมาก่อน
อ๋อลูกอยู่ สองเค
ใช่
ก็ว่าอยู่คันนั้นก็ลูกเป็นกระบะก้างเออ
กระบะก้างเหมือนกันใช่ครับ
แสดงว่า
มันเกินแต่ช่างไง
อ๋อมันเกินตาช่างก็เลยสลับลูก
มันเกิน ใช่
<laughs>
เพราะแม่เนี่ยมันใส่ได้สี่สิบกว่าสี่สิบ
เฉพาะแม่นี่นะ
ใส่เนื้อเนื้ออย่างเดียว
ป๊าดเฉพาะแม่ใส่ได้สี่สิบกว่าก็เขาใส่กันยังไงวะเนี่ย แสดงว่ากระบะมันต้องกว้างเป็นผิดปกติแน่ๆเลยเนี่ย
ย้ายไม่โค
ฮะ
เป็นรถที่โค
โอ้ก็ว่าอยู่ นี่กระบะมันกว้างฮะมัน ผิดปกติผิดปกติกว่าชาวบ้านเขา ใส่ได้สี่สิบตัน ก็ว่าอยู่มันไม่เหมือนรถสิบล้อเนี่ยเนี่ยดูจากอันเนี้ย มันเป็นรถเทรลเลอร์ฮะ เอาแม่นี่เรเดียนหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้ย ผมมาไกลขนาดนี้ผมขอฟังเสียงได้ไหมเนี่ย ผมมาไกลขนาดนี้ผมขอฟังเสียงได้ไหม <laughs> โอ้จะเจอตัวจริงแล้วนี่ ไล่อะไรเนี่ยไล่สิริบุญธรรม ขวัญใจศรีสวัสดิ์ ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อหรือเปล่า <laughs> ขอฟังเสียงหน่อยครับพี่
จะพุ่งนะ
ฮะ ขยับไปก็ได้ขยับไปตรงไหนก็ได้แล้วแต่พี่ชอบเลย มันจะฝุ่นแสดงว่ามันลมมันแรงแน่ๆเลย โหเจอตัวจริงแล้วฮะ <laughs> ไอ้กระบะก้าง โอ้โห แมปมาแล้วประมาณสองประมาณห้าร้อยยี่แกบอก ยังรอ โอ้โห เดี๋ยวมารอฟังเสียงกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกอยู่ เพราะว่าดูจากการเดินท่อแล้วโอ้โหสุดยอดมาก เนี่ยอันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์หัวลาก มาดูพี่เขาเบิ้ลเสียงให้หน่อย โอ้โห อืด แรงเกิน โอ้โห รับตัดได้เลยพี่ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห
ก็หมกอะไรเงี้ย
อะไรนะ
อันนี้ก็หมกนะเขาจะมาตัดเหมือนกันนะ
หมกเหรอ เหรอ
ใช่
เครื่องเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจต้องถามเขาอ่ะ
อ๋อเขาจะไปใส่อ้อยหรือยังไงเนี่ย
กลับบ้านหรือใส่อ้อยเนี่ยกลับแล้ว
วันนี้ จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยยี่สายหมกเหมือนกันนะฮะแกบอก Isuzu เดกา ไหนหมกตรงไหนอ่ะ โอ้ เทอร์โบลูกหมกใจ
มีรถหมกแล้วนะ
เหรอทีมงานนี้หมกทุกคันนะเนี่ย โอ้โหไม่เดิมเลยเหรอครับ เครื่องเท่าไหร่ฮะคันนี้เนี่ย
มันเท่าไหร่สามสามสามแปดป่ะผมต้องเครื่องสามแปดป่ะ สามแปด
สามแปดแล้วป่ะ โอ้โหหก ยู แซด หก ยู แซด เหรอ
ผมมัน ดับเบิลยู พี ของผม
อันนี้จะไปไหนครับเนี่ย ฮะ กลับแล้วเหรอ อ้าว ผมมาช้าหรือเปล่าเนี่ย
เพิ่งรับแมคโครไปเมื่อวานก่อนนี่ครับ
อ๋อ คันนี้ตัดไหมป๋า ขอขอฟังตัดได้ไหม <laughs> ผมผมชอบของแรงๆอ่ะ โอ้ผมเห็นพี่ขี่มาผมชอบมากเลยอ่ะ โอ้ดูท่อแกดิ อย่างเท่อะ <laughs> ตัดทุกคัน อยู่นี่ตัดทุกคันดูดูท่อเท่ๆ
ทำไมเสียงนิ่มเลยวะ
ใช่ฮะน่าจะมีแคทมันน่าจะมีแคทลดเสียงหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่มีแคท มันเลยไม่นี่เท่าไหร่ โอ้โหไปครับไปดูล็อกกี้คันนี้ต่อ ยังถ่ายไม่เสร็จเลยคันนี้ เออ ไอกระบะก้างเขาบอกว่าโอ้โหตัวเฉพาะตัวแม่ใส่อ้อยได้สี่สิบตัน แต่ถ้าเอา เอาลูกมาใส่มันเกินแล้วช่างก็เลยเปลี่ยนฮะ นี่มาดูระบบท่อแก โอ้โหเครื่องนิ่มมาก โอ้โหกองนี่ใหญ่กว่า พอๆกันกับกองรถตัดอ้อยเลยอ่ะ เนี่ยฮะระบบเดินท่อเดินอะไร เนี่ยอันนี้ท่อวนนะเนี่ย ไม่รู้เขาวนเพื่ออะไรนะ เนี่ยออกปลายเนี่ยออกมาเนี่ย เป็นสามท่อ เนี่ยโอ้โหย้อนแสงหน่อยนะ โอ้โห วันนี้ได้เจอแล้วฮะของแรง อีซูซุร็อกกี้เครื่องห้าร้อยยี่สิบแรงม้า โอ้โหสุดยอดสุดยอด พี่เขาวนท่อทำไมอ่ะ
มัน ที่แรกมันเป็นเครื่อง เค สามวันที่ผมมาขึ้นมาเครื่องมันพังก็เลยกลับไปวางเครื่อง
อ๋อกลับไปเปลี่ยนเครื่อง อ๋อ เค สิบสาม เท่าไหร่เนี่ย
เค สิบสามก็สามแปดครับ เค สิบสามคอมครับ
เค สิบสาม คอมสามแปดเครื่องมันพังก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่
วัน
ทำไมเครื่องมันนิ่มจังอ่ะ
วันขึ้นมานี่มันเครื่องเครื่องก้านอก
จิก้านอก เครื่องนิ่มมากฮะ ใหม่เลยอ่ะ
มีอะไรหมด
เครื่องใหม่เลยเหรอ
เครื่องเครื่องนอก
ทำไมมันใหม่จังอ่ะ ดูนะ ดูจากจากตรงนี้เนี่ย ไปถึงนู่น โอ้นะเกิน เครื่องเกินมานี่ โอ้โห เครื่องล้นหัว ล้นไป เกือบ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 สามลูกสูบอะ <laughs> ล้นมากเลยฮะ โอ้ชอบมากเลยฮะคันนี้สุดยอด ผมวิ่งตามมาผมขี่เป็นร้อยเองยังตามพี่แทบไม่ทันเลย เนี่ยผมตามมาเจอแล้วฮะคันนี้ ได้เจอตัวจริงแล้วโอ้โคตรเท่ เครื่องอย่างใหญ่
มีกล่องมีคันเร่งมีอะไรทุกอย่าง
เหรอ
ครับ
โอ้ ไหน โอ้ทำมาหมดแล้วใช่ไหม อ๋อมีบัตบูทด้วย มีกล่องโอ้โหทำมาหมดเลยแมป แมปเครื่องมาหมดแล้วฮะ ปกติมันเครื่องเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยยี่
สี่ร้อยยี่
แล้วเห็นลูกพี่เขาบอกว่ารวมรวมแมปรวมแมปด้วยมันห้าร้อยยี่
อืมห้าร้อยยี่โอ้โหแมปแล้วนะเนี่ยขอแตะคันเร่งได้ไหมเนี่ย โอ้คันเร่งแตะไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยฝุ่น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  โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
คันนั้นเร็วกว่านี้เอง
คันไหน
ไอ้คันที่สวนไปเมื่อกี้อ่ะ
คันเมื่อกี้นะ
ไอ้คันเก่าที่ผมขับอ่ะ
โอ้
คันนั้นคันเร่งเร็วกว่านี้อีก
เหรอ
เนี่ย
โอ้โหไวมากคันเร่งไวมากตามมือเลยอ่ะ
อันนั้นมันเครื่อง พี สิบเอ็ดคอม
พี สิบเอ็ด คอม
เร็ว
มันเป็นเท่าไหร่อ่ะ
มันสามแปดครับ
อ๋อพี่สิบเอ็ดคอมเป็นสามแปดอ๋อผมจะได้เข้าใจไว้ <laughs> ผมผมชอบผมชอบเฉยๆนะรถสิบล้อแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันยังไงยังไงเนาะ
มันมีทั้งสามสี่ มันมีทั้งสามสี่ทั้งสามแปด
อื
สามยี่
ม นี่แหละผมมาเจอรถพี่แล้วผมเลยชอบล็อกกี้เลยเนี่ย เออโอ้โหดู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  น้องแซงน้องแซง ดูน้องแซงฮะเอ้ย สูงเฉียดฟ้าไปแล้วนู่นนู่น อ่ะเดี๋ยวชมคันนี้ต่อฮะ สุดยอดสุดยอดได้เจอตัวจริงแล้วฮะวันนี้ เอาโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมตามมาจนตามมาจนเจอว่าอยู่ตรงไหนนะที่แท้อยู่สามชัยนี่เองนะฮะแต่ว่าเป็นทีมงาน ฉะเชิงเซา <laughs> ต้องพูดช้าๆนิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่ชัด <laughs> อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ